นายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะพร้อมด้วยนายสมบูรณ์อุทัยเวชกุลและนางสาวณัฐฐามหัฒนาโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อยื่นเสนอกฎหมายแถลงความคืบหน้า ในการประชุมของคณะกรรมาธิการว่าที่ประชุมได้ร่วมกันเสนอความเห็นในภาพรวมถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆของประชาชนในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายจากประสบการณ์ของกรรมาธิการแต่ละคนต่างจากภาคประชาชนและผู้มีบทบาทในงานนิติบัญญัติในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา โดยจากนี้จะได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเป็นรายมาตราสำหรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้มุ่งให้เกิดความรับผิดและความสะดวกมากขึ้นต่อประชาชนในการใช้สิทธิ์เข้าชื่อเสนอกฎหมายจึงได้มีการกำหนดให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีบทบาทในการให้การสนับสนุนในหลายขั้นตอนทั้งการจัดทำร่างและรวบรวมรายชื่อตามความประสงค์ของผู้เชิญชวนเข้าชื่อเสนอกฎหมายอีกทั้งกำหนดให้ใช้ระบบเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุนกระบวนการดังกล่าวขณะที่เป้าหมายและกรอบการทำงานของคณะกรรมาธิการเป็นไปเพื่อปรับปรุงกฎหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและมีผลกระทบกับประชาชนทุกคนทางคณะกรรมาธิการจึงขอเชิญชวนให้สื่อมวลชนและประชาชนร่วมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการรวมถึงเชิญชวนประชาชนให้ข้อเสนอผ่านช่องทางในการรับฟังความเห็นของสภาผู้แทนราษฎรและติดตามความคืบหน้าผลการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวได้ทาง www.parliament.go.th